ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา ประกาศศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตกฉบับที่หนึ่งเรื่องฝนตกหนักและคลื่นลมแรงโดยเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาของวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตกได้ออกมาประกาศเป็นฉบับที่หนึ่งโดยเตือนในเรื่องของฝนตกหนักและคลื่นลมแรง เนื้อหาใจความของประกาศนะครับในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมถึง สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวเบงกอลตอนล่างมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวเข้ามาบริเวณทะเลฝั่งอันดามัน ประกอบกับจะมีลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก และทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นโดยลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ของบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลจึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระมัดระวังผลกระทบจากฝนที่ตกหนักที่อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมโดยฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากสำหรับคลื่นลมในบริเวณทะเลฝั่งอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นโดยทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรจึงขอให้ชาวเรือระมัดระวังอันตรายจากการเดินเรือและขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งจึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศจะนำข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆจากทางราชการรวมถึงกรมอุตุนิยมวิทยา มาแจ้งให้พี่น้องทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องครับผมขอบคุณครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ